เหตุของทุกข์อะค่ะหลวงตา
เหตุของทุกข์ อ้าวมันไม่มีเหตุมันจะทุกข์ได้ยังไงอะ ทุกข์เกิดจาก สิ่งที่ทนได้ยากไง ใช่ไหม คำว่าทุกข์อะ ทนไม่ได้จริงๆก็คือเปลี่ยนร่างอะทุกข์ที่สุดแล้ว ไม่เกินนี้ก็ได้ฮะ บางคนทุกข์มากกับฆ่าตัวตาย ใช่ไหม ตายแล้วยังทุกข์หนักเข้าไปอีก เพราะมันทนไม่ได้อะ แล้วจะให้ทำยังไงอะ ทุกข์ที่เห็นอยู่เนี่ยเกิดจากอะไรเราทุกข์นี่เกิดจากอะไร เจ็บไม่ได้ดังใจ นะ โดนทิ้ง คนหักหลัง คนหักใจไม่ใช่หักหลังนะ หักหลังไม่ได้หักหลัง มันมีกำลังจะหักหรอกนะ หักใจอะทิ้งอะ ไม่สมหวังในชีวิต โอ้สารพัดนะทุกข์อะ เพราะเหตุใด เพราะเราไม่รู้ไงเราถึงทุกข์ เราไม่รู้เราก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไง ใช่ไหม ถ้าคนเขารู้ เขาจะไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ไง เพราะคนที่เราทำ เขาทำให้เราทุกข์เนี่ย จริงๆแล้ว ไม่มีใครทำให้เราทุกข์นะไม่จี เราทุกข์เองนะฮะ ยกเว้นเขาตีหัวเรา หรือฆ่าเราเนี่ยอย่างนั้นใช่มีคนอื่นจะทำ แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ย เราเป็นตัวมารับเองอะ รับความทุกข์นั้นมาเอง อย่างเขาด่าแม่ชีเนี่ย แม่ชีทุกข์ใช่ไหม เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาด่าเฉยๆอะ เขาบอกเอ้ยอยู่ด้วยกันนานๆทิ้งกันดีกว่าเป็นทุกข์อีก พอเราไปยึดไงมันก็ทุกข์นะ การจากหนีจากพวกนี้ไม่ยากหรอกท่านบอก สวดมนต์บ่อยๆก็แล้วกัน อย่างนี้สามเศร้านั่นแหละศีลสมาธิปัญญานะ เอาตัวไหนก่อนก็ได้ แต่ถ้าเอาสมาธิกับความรู้พิเศษก็เยอะหน่อย เนี่ยฝึกสมาธิอย่างที่หลวงพ่อท่านฝึกเนี่ย มีความรู้พิเศษเยอะ
แล้วถ้าเขาถามว่าคนที่เขามาทำร้ายจิตใจเราอะค่ะหลวงตา คนคนนั้นน่ะจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างคะ
เขาก็ได้รับอยู่แล้วฮะทำอะไรไว้ ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆฮะ
ตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจก็ต้องได้รับใช่ไหมคะ
หมดฮะ หมดเลยทุกอย่างจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ต้องได้รับอยู่แล้วฮะ
สงสัยต่อนะคะว่าเหตุใดที่ทำให้คนต้องมาเจอกันนะคะ
แม่ชีต้องเข้าใจในสามโลกธาตุเนี่ย ไม่มีใครไม่เจอกันหรอก มนุษย์วิญญาณ ข้างล่างข้างบนเนี่ย เจอกันแน่ๆฮะ ยังไงก็เจอ ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะฮะ แต่จะนานๆเจอทีบางคนหลายกลับถึงจะเจอกัน เจอยังไงก็เจอ ไม่ไปไหนหรอก
หลวงตาคะมีวิธีช่วยคนอื่นหรือว่าช่วยวิญญาณอื่นๆไม่ให้ลงอบายอะค่ะสามารถทำได้ไหมคะ
ได้เฉพาะสัมภเวสีพวกเปรตอสุรกายพวกนี้ ถ้ามนุษย์ไม่ได้นะฮะ ได้อยู่ตอนที่เขาใกล้ตายเนี่ยได้อยู่ ตอนที่ฝึกกับหลวงพ่อท่าน ท่านก็ให้ไปตอนคนที่เขา อยู่โรงพยาบาลห้อง ICU ประมาณนี้ ไปส่งก่อนเลยฮะ
ที่วิญญาณหรือว่าคนไม่ลงอบายเพราะว่าจิตน้อมในบุญก่อนตายถูกต้องไหมคะ
ใช่ แต่ต้องมีบุญอยู่นะฮะ ถึงจะข้างใน โลกของ เทวดา ได้นะฮะถ้าไม่มีเลยนะฮะ ยากนะแม่ชีไม่มีเลยนะฮะ พอเราเปลี่ยนเขาเนี่ยเขาก็ลงข้างล่างเลยฮะ ไม่มีบุญรองรับไง ไม่ใช่ที่เราไปแผ่ทุกวันเนี่ย ปรับภพภูมิส่งวิญญาณเนี่ย ไม่ใช่เราไปส่งให้เขาไป <laughs> ไปภพภูมิที่ดีนะไม่ใช่นะ จำเอาไว้คนที่ฟังในเว็บทั้งหมดนะไม่ใช่นะ เราไปส่งเฉพาะผู้ที่ตกภูมิ หมายถึงคนตายก่อนกำหนด ตามอายุไข พวกอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆนั่นแหละ หรือพวกเปรตอสุรกาย ทุกชนิดนะ ไปได้หมดฮะ เปลี่ยนจากภูมิตรงนั้นได้หมดเลย ไปตามกรรมของเขา ถ้าอยากให้เขา ได้บุญ พอเปลี่ยนนะ ต้องให้เขาโมทนาบุญกับเราทั้งหมดที่ไปสวด โมทนาบุญกับหลวงพ่อ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต เราให้เขามาเอาบุญกับเราทุกครั้งตลอดชีวิต คือการสวดมนต์เนี่ย เราไปสวดที่ไหนเขาก็จะ มาสวดกับเรา บางวิญญาณนะ ที่พวกเราสัมผัส หมายถึงไป สัมภาษณ์เนี่ย บางวิญญาณเขาจะไม่เกิดเลยเขาบอก ตอนนั้นนะเขาบอกตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนใจได้นะ เขาจะรอพระศรีแล้ว เวลาเขามาสวดมนต์หรือมาโมทนาบุญกับมนุษย์เนี่ย อายุเขา มันไม่หมดไงมันเพิ่มขึ้น หน่อยเดียว เพิ่มหน่อยเดียวนะ เพราะเขาเวลาเขาเป็นเทวดาเขาก็พร้อมบุญมันก็หมดตลอดเวลา ทุกลมหายใจเขาออก เหมือนมนุษย์นี่เนี่ย พร้อมที่จะเกิดได้ เราก็เหมือนกันเราเกิดมาเนี่ยพร้อมที่จะตาย แล้วก็พร้อมที่จะเกิดนะฮะไม่มีอะไรเลย การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นวัฏจักร มันเป็นธรรมชาติ บางคนนี่กลัว กลัวมากเลยกลัวตายแต่ที่จริงไม่ใช่นะ มันเป็นสิ่งที่เราเห็นชัดๆแต่ที่ท่านให้ฝึกทุกวันนี้ให้ฝึกวิธีการเกิดตาย วิธีการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ เวลาตายมาอารมณ์ไหนอะ อารมณ์สุดท้ายเหมือนนอนหลับ ที่ฝันนั่นแหละ อารมณ์สุดท้ายนั่นแหละ คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่ฝึกนะกำหนดไม่ได้นะไม่มีข้อมูล ถ้าเดี๋ยวว่าไม่มีข้อมูลแล้วแหละ ไม่ได้บันทึกไว้ มันไม่ยากนะท่านว่ามันไม่ยาก แต่ที่มันยากเนี่ย สังคมทุกวันเนี่ย มันเพลิน มนุษย์นี่เพลินนะไม่ใช่เทวดาหรือพรหมจะเพลิน มนุษย์เพลินมากกว่า เพราะมนุษย์เนี่ยเสพได้ทั้งรูปและนาม ไม่เพลิน ไม่รู้จะรู้ไม่รู้จะว่าไง แต่เทวดาเนี่ย เสพ นามธรรมอย่างเดียวนะ ไม่มีรูป ออกจากรูป ออกโดยอารมณ์ไหนอารมณ์สุข มันก็ไปสุขนะ ออกโดยอารมณ์เบาอารมณ์นิ่ง มันก็ไปพรหมไง ออกโดยอารมณ์เป็นทุกข์ <laughs> แน่นอนทุกข์ เพราะสิ่งที่มนุษย์ทำไว้ในโลกนะมันมีทั้งทุกข์และสุขนะ มันมีทั้งดีและไม่ดีนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่ทำไว้ มันมีเชื้อนะ เนี่ยที่ว่าจะเวียนว่ายตายเกิดนะ ถ้าเข้าใจพวกนี้นะท่านว่าฝึกไปเนี่ย มันไม่ยากท่านบอก อย่าไปติดมันมากสิท่านว่าอย่าไปติดมัน เวลาทุกข์มัน เพราะเหตุใด ทุกข์ที่เกิดจากเราเพราะเหตุใดมันต้องมีเหตุนะ มันต้องหาเหตุให้เจอ ทุกข์เจอจากคนมาแย่ง <laughs> สมบัติ แย่งของที่รัก แย่ง ผัวแย่งเมียแย่งอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม เขาอยากได้ก็เอาไปดิ ไม่เห็นเป็นไรเลย มันมีคนเดียวหรือไง ไม่ใช่จริงไหมถ้าคิดตามความเป็นจริงใช่ไหม มันไม่ได้มีคนเดียว ที่เราเกิดเวียนว่ายตายเกิดมาทุกวันเนี้ยโอ้โหบางคน ชาติหนึ่งมีเป็นสิบมีเป็นร้อย บางคนก็มีคนเดียวนั่นน่ะ มันเป็นกามภพกามภูมิไง มันเป็นดินแดนที่ต้อง เวียนว่ายตายเกิด กามมีคุณน่ะนะกามคุณนั่นเรียกว่ากามคุณ แต่ถ้าเราติดมาก มากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นทุกข์แหละ ใช่ไหม ถ้ามันพอดีมันจะไปทุกข์ได้ไง มึงไปรักกูก็ดีแล้วล่ะ กูก็ไปรักคนอื่นก็หมดเรื่อง <laughs> ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองพยายามรักทุกคน ใช่ไหม ก็ดีอยู่แล้วนะ และไอ้สมบัติทั้งหลายเนี่ย ที่เราหาทุกวันเนี่ย เราหาให้ใครอ่ะ ที่เขาหากันหาให้ใคร หาให้กูหาให้ญาติแค่นั้นเอง ทุกคนตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก เอาไปได้แต่ความรู้สึก ไม่ได้ฝึกไว้เนี่ย มันยากนะไม่ใช่ ไม่ฝึกไว้มันยากนะไม่ใช่ไม่ยาก ขนาดเรานอนเรายังไม่รู้เราหลับเมื่อไหร่เลย มันไม่ยากไม่ใช่ ไม่ได้เลยท่านบอกไม่ฝึกไม่ได้เลย เองต้องอยู่ใน ไตรสรณคมอยู่ในจักรพรรดิบ่อยๆอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละอยู่ในบทสวดมนต์อยู่ในคำภาวนานี่แหละ เพราะจิตจะได้ผูกไว้ จิตจะได้มี เป็นคลื่นเดียวกันกับท่าน ใช่ไหมเพราะท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละ แต่ท่านรู้มากกว่าเราไง ถ้าจิตอยู่กับท่านนะ เราก็ไม่ต้องเรียนอะไรมาก เอา ก็ถูกแล้ว ถามท่านเลยไง <laughs> จริง คนฉลาดเขาไม่ทำหรอกเขาถามเอา จริงไหมไอ้ชีอ้าว ถามผู้รู้นะก็รู้แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไร อย่างเราในสวดมนต์อย่างเดียว ให้จิตมันอยู่ใน คลื่นตรงนั้นน่ะ คลื่นบทสวดเนี่ยที่ท่านให้เราสวดทุกวันเนี่ย คลื่นของ จักรพรรดินะ มันกับคลื่นของไตรสรณคมมันเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็คลื่นของพรหมวิหารเป็นตัวช่วยนะ คลื่นของบุญ บุญกุศลบุญบารมี ที่ท่านทั้งหลาย สร้างไว้ในโลกทิ้งไว้ในโลกนะ มันก็เป็นคลื่นเดียวกัน ไอ้คลื่นเดียวกันเนี่ย เราสามารถจะพิจารณาได้เลย เอามาเป็นประโยชน์ได้ไม่ต้องทำอะไรมากท่านบอก หลวงตาบอกไม่รู้จะบอกกี่ครั้งละ คนที่ชอบสร้างวัดเนี่ย ชอบเป็นหัวหน้าเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยท่านบอก เองนั่งสวดมนต์เนี่ย ให้จิตเองกับคลื่นของมนต์น่ะอยู่ด้วยกัน เป็นคลื่นเดียวกันเปอร์เซ็นต์มากๆเขาเนี่ย เองก็จะคิดออกแล้วจะทำอะไรไม่เห็นยากเลย ไม่ต้องไปอ่านหนังสือเลยท่านว่า เพราะหนังสือไม่แน่ใจว่าคนเขียน ไว้เนี่ยเขียนจริงไม่จริงไม่เราก็ไม่รู้แต่ความรู้สึกเนี่ยแน่นอนนะฮะ ความรู้สึกเจ็บความรู้สึกปวดความรู้สึกเบา ความรู้สึกสบาย ความรู้สึกเป็นทุกข์ประมาณนี้แน่นอนเลยฮะ เห็นชัดๆเลยใช่ไหม วันที่แม่ชีลอยเขามรณภาพเหรอ <laughs> เขามาตายที่ไหนรู้เปล่า เขาตายบนถ้ำเนี่ยบนเนี้ย พอแม่ชีเขารู้เขาจะตายเขาก็เลย อย่ากันนั้นเลย มาตายถ้ำเมืองนาดีกว่ามันสบายดี พอตายเสร็จเขาก็ หามร่างแม่ชีไป เผาเลยทันที ไม่ได้เก็บไว้นะ สวดมนต์ให้ตามอายุ เอาใครจะตายก็ได้นะ ตายคืนนี้พรุ่งนี้ ไม่รู้ฟืน พอหลวง ฟืนเสร็จก็ยกขึ้นแล้วก็ เผาทันทีเลย เผาเร็วกว่าศาสนาทุกศาสนาในโลกนี้ด้วย พอเมื่อไหร่เผาเมื่อนั้น เผาเสร็จ พอเช้าเช้าหรือมันนั่นเสร็จแล้วก็กวาดกวาดเสร็จ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็หล่อพระก็หล่อตรงนั้นน่ะ เผาศพก็เผาตรงนั้น เนี่ยแม่ชีเขานอนเนี่ยนอนตาย อยู่บนถ้ำเนี่ย แม่ชีจะเอาตัวอย่างก็ได้นะ มีอะไรถาม ถ้าไม่มีจะเล่าให้ฟัง <laughs> อยากฟังเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ
เรื่องยุคภาษี
อ๋อยุคพระศรีมันอนาคตตุ อนาคตนะพระศรีเนี่ย
จะได้มีกำลังใจไป
อีกล้านกว่าปีไปทำไมนะเอาชาตินี้เลย ไม่ต้องเกิดชาตินี้เลยไม่ต้องไปพระศรี หลวงพ่อท่านบอกมีเองมีกำลังเองจะอยู่เลยไปเลยว่างั้น ไม่ใช่มีกำลังหรือยัง มีกำลังแล้วก็ไปเลยตัดภพชาติเลยไม่ต้องอยู่ ถ้าไม่มีก็ต้องเกิดอยู่นะฮะ เอาว่าไง
หลวงตาคะคำว่ามีกำลังสำหรับโพธิสัตว์อะค่ะ เป็นลักษณะไหนอะคะ
โอ้กำลังโพธิสัตว์เหรอ โอ้อยากทำอะไร ก็ได้ฮะ เพราะว่าหลวงตาเป็นโพธิสัตว์นะอยากจะสร้างพระองค์ใหญ่ๆเนี่ย ก็ทำได้ นั่นคือผู้มีกำลัง ใช่ไหม อยากจะหาตังมาแจกเนี่ยก็ทำได้
อยาก อนาคตอยากมีกำลังแบบนั้นต้องทำยังไงคะ
สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญดิ หาพวกเยอะๆดิ พวกอะพวกวิญญาณเนี่ยถ้าเราตอนนี้เราไม่มีพวกเป็นมนุษย์เราก็ แผ่ให้วิญญาณเยอะๆคนที่ไหนตายที่ไหนก็ไปที่นั่น ตายอุบัติเหตุอุบัติภัยไปเลย อย่ารอช้า ไปถึงก็นั่งสวดกันเลยนึกถึงหลวงพ่อสวดเลย สวดเนี่ยก็ดูก่อนแล้วก็สับเพไป ให้เขาไปจากตรงนั้นนะ ไปเกิด เขาก็จะเป็นพวกเราแต่นี้ ง่ายไหม มันไม่ง่ายตรงที่มีรถหรือเปล่าเนี่ยตรง <laughs> มีปัจจัยหรือเปล่าว่าตรงนี้มันไม่ง่ายตรงนี้ <laughs> ตรงอื่นมันง่ายนะไม่ใช่ สมมติว่าคนตายอยู่นู่นน่ะยุโรปนะเราต้องนั่งเครื่องบินไปนะ <laughs> ใช่ไหมเรามาสับเพตรงนี้มันก็คงยากอ่ะ ไม่เหมือนไปในที่เขาตายเลยอ่ะไม่ใช่นะ <laughs> ประมาณนั้น
คนบางคนค่ะหลวงตายังไม่สามารถเหมือนเรามองไม่เห็นผีสัมผัสไม่ได้สามารถสัพเพในศาสตร์หลวงปู่ได้ไหมคะ
อยากสัมผัสได้ไหมล่ะ มันไม่ยากหรอกสัมผัสผีมันไม่ยากหรอก กล้าหรือเปล่าล่ะ ตรงไหนที่มันคนตายเยอะๆนั่นก็ไปนั่งดิกลางคืนดึกๆ ไปดิไปสวดมนต์สัพเพให้เขา ใช่ไหม อยากสัมผัสได้เนี่ยมันไม่ยากพอสัมผัสทีเดียวได้หมดละตอนเนี้ย เพราะไม่กลัวแล้วเนี่ย หรือไม่นั่งที่ไหนก็ กำหนดไปที่นั่นมาสวดมนต์ด้วยกันนะสวดสบายๆนะ ถ้าเริ่มขนลุกเริ่มสัมผัสแล้ว พอเริ่มขนลุกก็เริ่มจะมีความรู้สึก หลายเสียงแล้วสวดพร้อมกับเรานะ <laughs> ใช่แล้วล่ะ <laughs> ใช่แล้วเขามาแล้วแถวๆนั้นนะ หรือไม่ก็บอกเขาได้ หรือไม่ก็บอกพี่ยักษ์นี่ได้เนี่ยพี่ยักษ์เนี่ยพี่ยักษ์อยากเจอ พี่ยักษ์หน่อยว่าประมาณเนี้ยเขาให้เจออยู่แล้วฮะ
คนที่ไม่เห็นผีจะสัพเพให้ผียังไงคะ
เอานึกถึงหลวงพ่อก็แผ่เลยไง ท่านจึงบอกว่าเองจะเห็นไม่เห็นเองจะไปสงสัย อย่าสงสัย ห้ามสงสัย
ห้ามสงสัยแต่จุดสำคัญก็คือต้องนึกถึงหลวงปู่ดูก่อนที่จะแผ่ใช่ไหมคะ
ใช่เรายังไม่เห็นห้ามสงสัยไงจะเฉพาะโลกวิญญาณ
หลวงตาคะเราอะค่ะจะตายเมื่อไหร่จะทราบได้อย่างไรคะ
ดูดิถ้าฝึก ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงเรา แม่ชีกำลังจะปวดหัวแม่ชีก็รู้ในตอนเนี้ย ระบบนิเวศในร่างกาย ถ้าเรา เข้าใจเราพิจารณาในอดีตนะ ก่อนที่มันจะปวดหัวปวดท้องก่อนที่จะมันต้องมีอาการนะ ใช่ไหม ลักษณะเดียวกันนั่นนะ พุทธศาสตร์เนี่ยแม่ชีจริงๆแล้วนะ หลวงตาน่าเสียดายคนในประเทศเนี่ย ประเทศเราเนี่ย ไม่เข้าใจนะ ไปเรียน เมืองนอกอะ ไปเอาเมืองนอกมา ซึ่งวัตถุล้วนๆเลยนะ ที่จริงพุทธศาสตร์เนี่ย สามารถจะดูอนาคตไปได้ถึง โอ้โหประมาณไม่ได้หรอกนะ มีพระหลายองค์นะฮะ ท่านรู้เรื่องพวกนี้ ท่านรู้หมดแหละ แต่ทำไม ท่านไม่ช่วย บอกท่านบอกท่านช่วยไม่ได้เพราะมันเป็นกรรม ถ้าเราอยาก ให้ประเทศเราเนี่ยนะฮะ เป็นปกตินะ ท่านบอกว่า ให้คนทั่วประเทศนะ มันสวดมนต์ บ่อยๆพากันสวดมนต์บ่อยๆเราเรื่องทั้งหมดนะ มันจะเบาบางลง แม้แต่คนป่วย ในโรงพยาบาล มันก็ลดลง คนด่ากันเถียงกันคนไม่เข้าใจกันลดลงค่อยๆลดลงเลย ถ้าทำซะตอนนี้นะฮะ กระจายไปเลย เนี่ย ทำวัดเช้าวัดเย็นสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย10 ปีข้างหน้าเนี่ย เมืองไทย สุดยอดเลยนะฮะ เป็นที่กล่าวถึงทั่วโลกเลยนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ทั่วโลกมันจะมา เที่ยวเมืองไทย เพราะมันเป็นเมือง มีการสวดมนต์ไหว้พระ ทั่วๆไป ไม่มีเรื่องมีราวอะไร ไม่มีเรื่องนะ เราเคยไป ประเทศภูฏานมาแล้วนะฮะ เราเข้าใจเลยนะฮะ ภูฏานเนี่ย รัฐบาลเนี่ย มีพระด้วยนะฮะ มีพระไปนั่งด้วยนะฮะ มีสังฆราชของเขามีพระ มีพระเจ้าแผ่นดินเขาแล้วก็มีรัฐบาล ต้องประชุมกันนะ <laughs> ของเราเนี่ยไม่ทำมานานแล้วไง มันก็เลยลำบาก มันไม่มีทางแก้ไขได้หรอก ท่านบอกไม่มี ถ้าตราบใดที่ยังไม่หยุดทางโลกมั่ง เหมือนเราเหมือนกันน่ะ ถ้าเราไม่หยุด เสพอารมณ์ทางโลกมั่ง โดยตาหูจมูกลิ้นกายจะเรียนก็ ใหญ่ขนาดไหนก็ ทำสังคมให้มันสงบไม่ได้ ต่อให้ มีกฎหมายสร้างกฎหมายยังไงก็ไม่สงบ ยกเว้น เอาศาสนาเนี่ย มาเป็นกฎหมายเลย เอาศีลห้านี่แหละ ทำให้คนระลึก มีคุณธรรมและศีลธรรม รับรองในเมืองไทย ไม่ต้องอะไรมากเลย โจรลดลงด้วย เพราะคนมีเมตตาต่อกัน คนรวยก็ลดลงด้วย คนจนลดลงด้วยแทบจะไม่มีเลย เพราะมัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน สุดยอดนะฮะ ถ้าจะปรับจริงๆ ถ้ายังไม่ทำ ก็ยังไม่มีความสงบ รับประกันได้เลย ไม่มีความสงบ รับรองได้